สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาต่อนกนะครับ แถวแถว บางใหญ่นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนะครับผม ตรงนี้นะครับ นกเขานะครับ อยู่บน เสาไฟนะครับ อยู่บนเสาไฟ นะครับ ที่สวยนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับ มีคันอยู่ทางนู้นด้วยนะครับ พี่น้องครับ คันอยู่ทางนู้นแล้วก็นี่นะครับนี่ครับบินมานี่นะครับ เสียงดีนะครับนุ่นขันอยู่บน เหล็กนุ่นตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเจ้ามดแดงนะครับวันนี้มากับเจ้ามดแดงนะครับ นี่นะครับ มาขันนี่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ไปครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะสายนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็7 โมงเช้านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมองเจ้ามดแดงลง นี่ครับแถวดินแดงแถวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่สวยๆนะครับพี่น้องครับไปครับผม เหยี่ยวบินมาพอดีนะครับ ยังไม่ทันที่ นกป่าพอได้ตีกันนะครับแต่ว่าตีกันสักพักนะครับนกเหยี่ยวมาพอดีนะครับพี่น้องครับ ทำให้นกป่าบินไปหมดนะครับลงมา3ตัวนะครับเมื่อกี้นะครับ ตีมดแดงไปหลายทีนะครับ เนี่ยครับ เสียงไก่ดังนะครับนกเหยี่ยวมานะครับพี่น้องครับ แป๊บหนึ่งนะครับไอ้นกเหยี่ยวไปก่อนนะครับเสียดายนะครับ <laughs> กำลังมันเลยนะครับเมื่อกี้ตีกันอยู่นะครับ นะครับนกเหยี่ยวนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับก็ เจ้ามดแดงสามารถเก็บได้นะครับเมื่อกี้มาตีกันแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ว่า นกเหยี่ยวมันมานะครับก็เลยหยุดกันไปแล้วก็นกป่ามันก็หนีไปนะครับ นี่กลับมาใหม่นะครับพี่น้องครับ มดแดงขนยังอ่อนนะครับพี่น้องครับ ก็ ใช้เวลาไปนานเหมือนกันนะครับ มารอบสองนี้ เข้าทางเลยนะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับ เจ้ามดแดงก็ทำได้นะครับ สามารถเก็บเฉลยได้นะครับ มาตีกัน เมื่อกี้ก็ตีกันพักใหญ่นะครับพี่น้องครับ ผมปล่อยให้ตีกันนะครับ ดูว่าเจ้ามดแดงจะเอาได้ไหมเจ้ามดแดงก็สามารถเอาได้นะครับพี่น้องครับ ถ้านกเหยี่ยวไม่มาน่าจะ ติดนานแล้วนะครับนกเหยี่ยวเยอะนะครับพี่น้องครับนกเหยี่ยวเยอะช่วงนี้นะครับ เก็บนกก่อนนะครับพี่น้องครับ เผื่อว่าหมามานะครับมีหมาด้วยนะครับแถวนี้นะครับเวลาเราไปเอาเฉลยนะครับผม ครับไปดูเฉลยกันนะครับ ครับพี่น้องครับ นี่นะครับเฉลยนะครับของ เจ้ามดแดงนะครับกับครุนซิ่งนะครับ ครุนซิ่งรุ่นในสายโม้ของเซียนเก่งคนเมืองแพร่นะครับผม นี่ครับ นกป่าลายสวยมากนะครับพี่น้องครับ นี่ ครับเมื่อกี้ตัวที่ตีกับเจ้ามดแดงนะครับนี่ ปีกยังหักเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ น่าจะตายขนด้วยนะครับพี่น้องครับ ตัวผู้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับมีเหาด้วยนะครับพี่น้องครับ มีเหานกด้วยครับตัวนี้ มีเหานกหรือว่าแมงเฉลย มี เขาเรียกอะไรอะหมกซับนะครับพี่น้องครับ หมกซับมีหมกซับด้วยนะครับ ใต้ขนปีกขาวนะครับแล้วก็นี่ขนเฉลยเยอะมากนะครับพี่น้องครับขนเฉลยเยอะมาก ตัวนี้น่าจะเป็นนกหลิวแกมนะครับพี่น้องครับ หันอยู่บนเสาไฟนู้นนะครับ น่าจะเป็นตัวหลิวแกมนะครับ ลายคอสวยงามมากนะครับพี่น้องครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็หลายวันแล้วนะครับไม่ได้ออกต่อนกนะครับ ฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับยุ่งกับงานบ้างนะครับผมไม่ได้ออกต่อไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับ คลิปก็เป็น 2-3 สัปดาห์แล้วไม่ได้ลงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ เจ้ามดแดงนะครับ สามารถ นำ เชลยมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ แล้วก็เป็นเชลยที่สวยงามนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องยาซีนคนต่อนกนะครับนกเหยี่ยวยังบินอยู่เลยนะครับพี่น้องครับ เยอะนะครับนกเหยี่ยวช่วงนี้นะครับนู่นเป็นฝูงเลยนะครับ เหมือนคล้ายจะอพยพหรือว่า ใกล้จะหมดหน้าเหยี่ยวแล้วหรือว่ายังไงนะครับพี่น้องครับ หลายตัวนะครับ เมื่อกี้มาตีกันนะครับ ตีกันสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็นกเหยี่ยวมาก็หยุดกันไปนะครับนกป่าก็หนีไปมาลงมา3ตัวนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าเข้าหาเจ้ามดแดงตัวเดียวนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ มาแต่งคุณใหม่นะครับมาแต่งคุณใหม่แล้วก็ สักพักก็มาอีกนะครับพี่น้องครับ มาทีนี้ไม่พลาดนะครับพี่น้องครับติดนิ้วนะครับนี่ เนี่ยครับคุณซิ่งนะครับ ติดนิ้วนะครับพี่น้องครับรวบนะครับรวบนิ้วตั้ง3นิ้วนะครับ ก็มันเหมือนเดิมนะครับคุณซิ่งหรือเป็นไหนสายโม้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ นะครับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ